ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Yaerearn ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาพูดถึงการ take ฮอร์โมนของเราเนาะแล้วก็มาอัปเดตฮอร์โมนกันด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เสกทานตัวไหนอยู่เนาะก็อยากจะมาพูดให้เพื่อนๆชมกัน เพราะว่าเราจะแบบอัปเดตทุกๆ สามสี่ เดือนหรือ หก เดือนอะไรเงี้ยเออเราจะมาทำคลิปอะไรพวกนี้ให้เพื่อนๆชมกันเนาะสำหรับอ่าใครที่เป็น อ่าสาวสองหรือว่าเป็นกะเลยหรือว่าเป็นแบบเป็นแบบเราอะทุกคนชาว แอล จี บี ที คิว เอ ไอ พลัส ต่างๆนะคะเออเผื่อใครที่อยากจะแบบ take ฮอร์โมนแบบเราเนาะอ่ะต้องบอกก่อนว่าทำไมถึง take ฮอร์โมนทำไมถึงเสกแบบต้องมา take ฮอร์โมนเพราะว่าเสกไม่ใช่ผู้หญิงนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าทุกคนที่เข้าใจว่าเสกเป็นผู้หญิงเสกไม่ใช่ผู้หญิงนะคะเออใครรู้แล้วก็คงรู้แล้วแหละแต่ว่ามันมีคนที่ยังไม่รู้อยู่แบบถามเสกเข้ามาบอกว่าเวลาแบบเสกมีประจำเดือนเสกออกกำลังกายไหมหรือว่าหยุดพัก <laughs> เสกไม่มีประจำเดือนนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนเสกก็แบบแอบขำอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเราเราก็แอบโป๊ะเหมือนกันนะเราก็ไม่ได้เหมือนผู้หญิงอะไรขนาดนั้นถูกไหมเออ เราก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการเทคฮอร์โมนด้วยอาหารเสริมด้วยแล้วก็สิ่งต่างๆที่ทำให้เราเปลี่ยนไปตั้งแต่คลิปแรกของช่องนี้นะคะเอออย่าหาไปดูกันเนาะอย่าอย่าหาเลื่อนลงไปสุดช่องนะคะเพราะว่าจะเจอเด็กน้อยหัวโปกหน้าตาแบบ ก็นั่นแหละค่ะจะเจอเสกเมื่อสามปีที่แล้วนะคะทุกคนอย่าหาไปดูกันนะ โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมาเริ่มกันเลยว่าสิ่งแรกที่เราเทคฮอร์โมนหรือทานอยู่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราทานเป็นอะไรนะคะเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเราทานเป็นตัวไหนนะคะเราทานเป็นตัวอ่าเจ้า แอล ดี บี นะคะแล้วก็ละมุนนีตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนเพื่อนๆน่าจะแบบเคยเห็นใครที่ติดตามเสกมานานแล้วก็จะแบบเคยเห็นเจ้าสองตัวนี้นะคะในคลิปวิดีโอหลายๆคลิปเนาะเพราะว่าเราบอกทุกคลิปแล้วก็เราก็ยังกินอยู่ทุกๆวันนี้นะคะเอออ่ะเผื่อใครยังไม่รู้นะคะเสกจะมาบอกเจ้าสรรพคุณของเจ้าสองตัวนี้นะคะทำให้เราเปลี่ยนไปยังไงเนาะเจ้าตัวนี้นะคะละมุนนีจะช่วยกดฮอร์โมนเพศชายนะคะส่วนเจ้า แอล ดี บี นะจะช่วยเสริมฮอร์โมนเพศหญิงให้เรานั่นเองนะคะทุกคนแบบกินคู่นี้มันก็จะปังปัง แล้วก็ปังค่ะโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าเราอวยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาพูดในวันนี้คือเรากินจริงๆแล้วก็ลองกินมานานมากแล้วด้วยบางตัวอาจจะแบบเพิ่งลองกินนะคะแต่ก็จะมาพูดให้เพื่อนๆชมกันในคลิปนี้นะคะส่วนเจ้าสองตัวเนี้ย แอล ดี บี กับละมุนนีเนี่ย confirm ได้เลยว่าเสกกินมานานมากแล้วก็กินมาตลอดนะคะ น่าจะประมาณปีกว่าเกือบสองปีได้แล้วทุกคนสองกระปุกนี้นะคะ น่าจะราคาประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทไม่เกินนี้เนาะทุกคนสามารถสั่งซื้อที่ LINE at boy to girl ได้ตรงนี้นะคะเสกจะขึ้น text ไว้ตรงนี้เลยเนาะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้นะคะ และตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้คือขาดไม่ได้เลยทุกคน เพราะเขาจะช่วยกดฮอร์โมนเพศชายของเรานะคะ ทุกคนก็คือเจ้าตัวนี้นะคะเป็นแอนโดคัวนั่นเองเนาะหลายๆคนน่าจะแบบเคยเห็นคุณตาคุณชื่อกันนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้โด่งดังมาก คือตัวนี้เนี่ยขาดไม่ได้สำหรับเสกเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาจะช่วยกดฮอร์โมนเพศชายของเราเนาะให้เราแบบ ดูไม่เป็นผู้ชายมากขึ้น ให้เราดู soft เร็วมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเสกก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้สักเท่าไหร่ก็จะพยายามให้ข้อมูลเท่าที่เรารู้นะคะ ทุกคนเออถ้าให้ข้อมูลผิดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ สิ่งที่เรากินหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับแบบฮอร์โมน การ take ฮอร์โมนก็จะมีแค่สามตัวนี้แหละค่ะทุกคนที่เรากินอยู่ณปัจจุบันตอนนี้เนาะแต่ว่าอาจจะแบบมีตัวหนึ่งที่เราเคยกินเหมือนกันนะคะ ตัวนั้นเป็น ยาคุมนะคะ ชื่อว่ายาคุมพีมเนาะแต่ว่าเราไม่ได้กินแล้ว เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบ กินบ่อยนั่นแหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราแบบ diet ด้วยใช่ไหมทุกคน ก็คือเสกมา diet ไงทุกคนเสกก็เลยไม่ได้กินยาคุมพีมแล้วนะคะ เพราะว่ามันทำให้เสกเนี่ยบวมแล้วก็หิวบ่อยเนาะ แต่ว่าบางคนไม่เป็นนะคะทุกคน เออ เสกอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆบางคนแบบไม่ได้เป็นแบบเสกแต่ว่าเสกเป็นนะคะและตัวต่อไปค่ะทุกคน อันนี้เป็นอาหารเสริมเนาะ เสกรีวิวจากใจเลยจริงๆ เพราะว่ามันทำให้ผิวแล้วก็ใต้ตาเสกดีขึ้นมากเลย เพราะว่าช่วงเนี้ยคือนอนน้อยแบบมากๆเลย อันนี้แบบเขาไม่ได้จ่ายนะ แต่ว่ามารีวิวให้เลย เพราะว่าเขาส่งมาให้เราลองทานนะคะ เป็นอาหารผิวของแบรนด์กอรี่นั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งเพื่อนๆน่าจะแบบเคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนแรกก็ว่าจะพูดเรื่องฮอร์โมนอย่างเดียวแหละค่ะทุกคน แต่ว่าสิ่งนี้มันทำให้แบบใต้ตาเสกดีขึ้นมากๆเลย ดูรูปนี้ทุกคน คือ คือใต้ตาเสกแบบมันเป็นหลุม เอ้ย มันเป็นหลุม <laughs> มันลึกมากเลยทุกคน เสกก็เลยลองทานตัวนี้ไปสักพักแล้วรู้สึกว่าใต้ตาเสกดีขึ้นมากๆเลยทุกคน แล้วเสกรู้สึกว่าแบบสองตัวนี้ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิวหน้านะคะทุกคน ผิวตัวเสกก็แบบดูลื่นดูขาวกระจ่างใสขึ้น เพราะว่าพี่ฉันที่ชวนไปตลาดเมื่อหลายวันก่อนทักว่าขาวขึ้น เออ ปังเนาะซึ่งสองตัวนี้นะคะช่วยเรื่องผิวของเรานั่นเองเนาะทุกคน เขาขายเป็นคู่นะคะ ทุกคนเป็นเซตสองซองแบบนี้เลย ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนฮอร์โมนแล้วก็อาหารเสริมที่เราทานอยู่ณปัจจุบันตอนนี้เนาะเราก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันแล้วนะคะ ส่วนฮอร์โมนเนี่ยเรายังกินเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแล้วก็อาหารเสริมเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งทำให้ผิวเราดีขึ้นแบบไม่จกตา เออ แล้วก็คลิปนี้เนี่ย no sponsor ด้วยนะคะ เรามาพูดจากใจจริงๆ แล้วเราก็ได้กินจริงๆนะคะ เราถึงมาพูดให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็มาอัปเดตฮอร์โมนแล้วก็อาหารเสริมให้เพื่อนๆชมกันแล้วนะคะเออเราเปลี่ยนคอนเทนต์บ้างเนาะเผื่อเพื่อนๆจะแบบเบื่อกันจากการไดเอทของเรานะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย ไป